มันยิงแล้วมันเป็นลูกยาวๆอะนะพี่มันฟ้านเหรอหรืออะไร มันยิงแล้วมันเป็นลูกยาวๆอะนะพี่มันฟ้านเหรอหรืออะไร
กี่คน
เนี่ยอันเนี้ยอยู่ข้างล่างนี้จะนอนแล้วพอดีหลานยัง ยังอยู่ข้างบน เนี่ยหลานเราเนี่ยเออ เขาได้ยินอยู่
อ๋อ
เขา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 ก็บอกว่าประมาณห้าทุ่มแต่เราไม่ได้รู้ไม่ได้ดูเวลา
อืม
เราไม่ได้ดูเวลาเพราะว่าเราก็ไม่กล้าออกมาดู แล้วลูกสาวบอกว่าได้ยินเสียงเอ่อกระกระจกแตกด้วยก็มาหาดูรถก็นึกว่ามันยิงรถ
อืม
แล้วตอนนี้พอพอมามันมีเสียงกระจกลงก็เลยเปิดดูก็เลยร่วงกระจกก็ร่วงลงมา
อืม
แล้วหลานก็วิ่งลงมากันบอกว่าโดนข้างบนด้วยข้างบนอีกสองรู
เหรอ
ค่ะ
บ้านนี้อยู่ทั้งหมดกี่คนครับ
อยู่ประมาณเจ็ดคนค่ะ
มีวัยรุ่นมีอะไรไหม
ไม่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 มีมีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้ ก็คือไม่ไม่มีปัญหาที่ปัญหาอะไรกัน
ไม่มีไม่มีไม่มีวัยรุ่นไม่มีปัญหาว่าทำงานก็เลิกงานก็กลับมาก็มีแต่คนอายุ จะห้าสิบกันแล้วแล้วมีแม่เจ็ดสิ้บคนนึง
โอ
แล้วก็หลานก็ทำงานไปก็กลับบ้านก็ไม่มีไม่มีปัญหากับใคร
เกิดเหตุบ่อยไหมเส้นเนี้ย
ทางทางแถวแถวทางหน้าวัดเขาก็ว่ามีบ่อยนะคะแต่เราก็ไม่คิดว่าจะมันจะมาถึงบ้านเรา
อืม อ๋อ
เพราะบ้านเรามันก็ไม่เคยไปยุ่งกับใครทำงานกันเสร็จก็กลับบ้านทำงานเสร็จก็กลับบ้าน
อืม อืมพี่เลยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เลย
ใช่ใช่เราก็อยากให้แบบว่า ไม่อยากให้มีอย่างเงี้ยใครอะวันหนึ่งถ้ามันไปโดนเด็กหรือโดนคนแก่หรือโดนใครอะลูกเต้าเขาตายไปอะใครจะรับผิดชอบอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากอยากให้มันเป็นมาตรฐานมั่งว่าเออมีสายตรวจมาดูมั่งไม่ให้เขาแบบ ทำมายิงมาขว้างระเบิดมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้อยากให้เขามาดูแลมั่งอะค่ะเพราะมันบ่อยมันบ่อยๆมากแล้ว
อืม
แล้วอย่างเงี้ยยิงไปตรงที่นอนด้วยถ้าโดนคนนอนไปอย่างเงี้ยจะทำไงอะคะ
อืม อ๋อคือข้างบนนี่ขึ้นโดนที่นอนเลย
ใช่ก็ตรงพัดลมโดนพอดีมันโดนพัดลมก่อนเลยค่ะไม่งั้นก็คือเข้าที่นอนเลยค่ะเพราะเป็นฟูกนอนนอนกับพื้น
อืม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนเลย
ได้ได้ได้ ฮะ
เท่าที่พี่พี่ดูวงจรปิดอ่ะมันมันเป็นลักษณะไง ลักษณะขี่มายังไงที่พี่เล่าเมื่อกี้
ถ้า อันนี้อันนี้เราดูจากว่า จากที่ที่ผู้ต้องสงสัยเนาะเราสงสัยดีกว่าเหมือนขี่มาจากทางโน้นนะคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วก็ เหมือนพอมาถึงประมาณตรงเนี้ยประมาณแถวๆเนี้ย
อ่า
แล้วก็เหมือนเลี้ยวกลับไปแล้วก็เหมือนจอดจอดแป๊บหนึ่ง
อ่า
จอดแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาขี่รถไปแต่มันไม่ในในคลิปมันไม่มีในกล้องมันมันไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
ได้ยิงหรือเปล่าแต่ก็คือสงสัยสุดแล้วล่ะ ถ้าสงสัยสุด
แล้วเจ้าที่ตำรวจเข้ามาเขาว่าอย่างไงบ้างครับ
เขามาเขาก็ มาดูหลักฐานแล้วเขาก็ถ่ายรูปเก็บไปแล้วขอบัตรประชาชนเจ้าบ้านแล้วก็ ขอบัตรประชาชน อ่าคนที่น้องข้างบนนะคะที่ว่า ที่ว่าเห็นที่ว่าเหตุการณ์ข้างบนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงรถมาประมาณกี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ประมาณเนี้ยเขาก็ยังหาแบบว่า เอ่อวิถีกระสุนไม่ได้เขาเขาก็ยังว่าอาจจะมาจากฝั่งนู้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเขาแล้วพี่ได้ลงไปลงบันทึกประจำวันไว้ยัง
เขาเอาเขามาที่เนี่ยแล้วเขาก็สอบถามอย่างเงี้ยค่ะสอบถามแล้วเขาก็จดจดจดแล้วก็บัตรประชาชนถ่าย ประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราก็ถามว่าอันนี้ลงบันทึกแล้วใช่ไหมเขาบอกใช่บอกว่าเรื่องอยู่ที่ที่คุณคนอะไรไหมเขาบอกเขาบอกว่าใช่เขาก็ยังให้เบอร์ไว้แบบถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เหมือนให้โทรหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ แต่ไม่ได้ให้เอกสารอะไรเรามา
ไม่ไม่มีเอกสารอะไรเลยไม่มีเอกสารอะไรเลย
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็พอได้ยินเสียงเหมือนกระจกดังเพ่งก็เลยลุกไปดูค่ะ
อืม
ลุกไปดู ลุกไปดูแต่ได้ยินแต่เสียงแต่รถนะคะรถมอเตอร์ไซค์
ได้ยินเสียงปืนไหม
ได้ได้ยินนะคะได้ยินเสียงบอก
กี่นัดได้
ประมาณสามหรือสี่นัดเนี่ย
สามหรือสี่นัดค่ะ
อยู่ประมาณ
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
เนี้ยค่ะ
ดูแล้วลักษณะมันตั้งใจยิงบ้านเราป่ะหรือยิงยังไง
มันไม่น่า เพราะเราก็ไม่มีไม่เคยทะเลาะกับใครนะคะ ไม่เคยเลย
อ๋อ ก็ตื่นขึ้นมาสภาพแรกเห็นอะไรต่อครับ
ก็ตื่นขึ้นมาแล้วลูกชายก็บอกแม่เขายิงกันแถวบ้านนายกหรือเปล่าเขาบอกเดี๋ยวลองดูก่อนสิพอเดินเดินแล้วก็ไปเลยไปเหยียบไอ้เหมือนเหมือนหัวน็อตนะคะ
อืม
หัวน็อตก็เลยถามโอ้นี่คืออะไรอ่ะ ก็โอเขาก็ลูกชายก็เลยเดินไปเปิดไฟพอเปิดไฟแล้วเศษอะไรมันก็กระจายเต็ม อืมหัวน็อตมันจะอยู่แถวตรงนู้นนะคะตรง
อ๋อ สรุปแล้วเป็นหัวลูกปืนหรือหัวอะไร
มันหัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ